ทำงานเหนื่อยนักก็พักก่อน นั่งเล่นกับแมวเหมียวตรงนี้ <laughs> เก็บป้ายเก่าลงมา เก็บป้ายเก่าลงมา เก่าแล้วไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เก่าแล้ว ติดไว้ก็ไม่งาม เก็บลงมาปูตรงนี้ ปูมาปุ๊บน้องเหมียวมาเล่นด้วยเลย <laughs> เข้ามานั่งเล่นด้วยเลยครับ หลวงปู่เก็บกวาดตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ เก็บไปได้ นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยก็กำลังรื้อลงมา ทำไปด้วยครับ ทำไปด้วยได้ออกกำลังกายได้ความสบายใจได้ความสุขได้บุญ ที่ได้ร่วม อนุรักษ์พุทธสถานวัดโป่งชัย ที่เป็นพุทธสถานโบราณเก่าแก่ที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ ดูแลตรงนี้ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ รีบทำไว้ มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชาก็ทำได้เนาะ ถ้าวันไหนถ้าเราหมดลมหายใจ หรือว่า เราหมดเรี่ยวหมดแรงตามสังขารเราก็ไม่สามารถทำได้ นั่งมองก็เสียใจเปล่าที่ไม่ทำไม่ได้ ตอนนี้ยังมีกำลังอยู่ก็ทำไปนะ เก็บกวาดตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยเลย น้องเหมียวมานั่งก็ให้กำลังใจ เหมียวมานั่งให้กำลังใจตรงนี้เต็มเลย ปูผ้าไว้ ผ้าเป็นผ้าป้ายเก่าที่เขียนไว้ยินดีต้อนรับคณะทาสาธารณชนที่เข้ามาทำบุญที่พุทธสถานวัดโป่งชัยนะ หน้าตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเก็บกิ่งไม้อีกสักพักหนึ่ง ยังไม่เยอะ <laughs> ยังไม่ ยังไม่เหลือเยอะอยู่ยังไม่เก็บไม่เสร็จนะ ครับ เก็บไปก็ ตอนนี้ สุมสุมไฟไปด้วยครับเผาไปด้วย เพราะว่าจะได้ สะอาดสะอ้านเนาะได้โล่งตรงนี้ได้โล่งๆเตียนๆไป ขับไล่สัตว์ร้ายงูพิษทั้งหลายด้วย ซึ่ง มันก็ เป็นวิธีของ ชนบท บ้านชนบทนะ กิ่งไม้ที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็สามารถเผา การเผานั้นก็ก่อให้เกิดประโยชน์เหมือนกัน ทำให้ ไล่ ยุงไล่แมลงให้ห่างจากตัวเราไปได้ เราก็จะอยู่ร่วมกันกับเหมียวๆไก่ๆ กับพวกเราได้อย่างปลอดภัยนะ ถ้าเป็นชุมชนเมืองก็ห้ามเผานะ ชุมชนเมืองห้ามเผา เพราะฉะนั้นเป็น ตึกรามบ้านช่องมีที่อยู่มีคนอยู่กันจำนวนเยอะ สำหรับที่ปงชัยนี้ก็ ทำได้นะทำได้ น้องๆเหมียวมานั่งเล่นตรงนี้ด้วยกันแหละครับ เห็นภาพความน่ารักของน้องเหมียวที่หลวงปู่อยู่ไหนเขาก็จะอยู่ด้วย มารอมาออกกันเต็มนะ จะให้เขาอยู่ในบ้านอย่างเดียวก็ สงสารเขานะเขาชอบเขาเคยอยู่กับธรรมชาติ ก็ได้ให้เขาอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ เป็นไงบ้างลูกสบายดีสบายดี <laughs> นั่งเล่นกันเนาะนั่งเล่นนอนเล่น ถ้ามีแบบนี้ก็ดีไปอย่างนึงคือเขาก็ไม่ไปกวนที่หลวงปู่ทำงานแล้วเนาะเขามีสถานที่นั่งนอนตรงนี้นั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ นั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้กันครับก็เห็นภาพน่ารักน่ารักอันนี้ก็ ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ อาจจะเป็น คลิปสั้นๆ ที่ดูเกี่ยวกับน้องๆเหมียว ให้น้องเหมียวได้ นั่งเล่นกัน ทางนู้นก็มีครับอยู่ทางนู้นก็มี อยู่ทางนู้นก็มีไม่ได้เข้ามาก็มี เพราะ เขาก็ชอบ อยู่ตามภาษาเขาละแมวเหมียวแต่ละแมวเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่รวมกันหมดทุกแมวหรอก <laughs> อยู่ตามสไตล์ของใครของใครใครชอบกันไหนก็อยู่ตรงนั้น บริเวณวัดนี่ก็กว้างขวาง ครับวันนี้วันนี้อยู่รูปเดียวเนาะพระอาจารย์บุญธรรม ไป หาหมอแล้วครับเขาสังขารเขาร่างกายเขาไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสบาย มีโรคประจำตัวหลายอย่าง ผู้เฒ่าผู้แก่อายุมากแล้วเนาะโรคประจำตัวเยอะทั้งไขมันทั้งเบาหวาน <laughs> กล้ามเนื้อ อ่อนแรง แขนขา อ่อนแรงไปข้างหนึ่งใช้ไม่ได้เลย ต้อง ใช้ได้ข้างเดียวแขนข้างเดียวหรือเป็นโรคเอาเล็บเป็นโรคเอาเพิ่งเครื่องซี่ครับ ครับวันนี้ก็ทำงานไปด้วยเล่นกับเหมียวไปด้วยครับ ก็นำภาพน้องๆเหมียว มาเฝ้าหลวงปู่ ให้กำลังใจหลวงปู่ทำงาน ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอ อำนวยพรให้บุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติมานี้ จงถึงยังศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สำหรับนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ นางเหมียวช่วยยกไม้นะลูกแบกไม้นี่ครับไปเลย แบกไม้นี่ไปเก็บนะ ไม้ ไม้แห้งแล้วนะไม้แห้งถ้าเราไม่เก็บมันก็จะหล่น หล่นใส่หัวบ้าง หล่นใส่รถลาที่เขามาจอดบ้าง หรือว่าตกใส่หลังคา แตกหักพังได้ ก็เดี๋ยวเก็บไป ทีนี้เก็บไปกำจัดเลยนะ กำจัดไปด้วยการเผาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอ ความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ครับหลังจากเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะมุงหลังคาตรงนี้ มุงด้วยสแลน ที่ โยม โยมน้องนุชถวายมา โยมน้องนุช จากอุดรธานี ส่งมาถวายเป็นผ้าสแลนสองผืน